กับสวัสดีครับผมอาร์มอุบล Fc วันนี้ผมจะมา แนะนำแล้วก็มาแบ่งปันนะครับแบ่งปันพระเครื่องหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ อ่าพระมงคลสิทธาจารย์นะครับวันนี้ผมจะมาแบ่งปันครับอ่า นี่ฮะเท่าที่มีเลยครับ เจ็ดองค์ฮะ ราคาเบาๆครับ ตามนี้เลยครับ อ่าองค์แรกนะพี่ครับ องค์แรกนะพี่ เป็นรุ่นเหรียญแจกทานนะครับรุ่นหนึ่ง หลวงพ่อรวยปาสาทิโก รุ่นนี้นะฮะ เป็นจำปีรุ่นแรกครับผม นี่ลงยาเขียวนะฮะ ลงยาเขียวนะฮะ เดี๋ยวให้ชมรอบๆครับ โอ้โหแกะยากเลยนะฮะต้องขออภัยฮะ ลงยาเขียวนะฮะ ละเอ่อราคาเบาๆครับองค์นี้ ราคาหลักสิบ นี่ฮะ องค์ประมาณเท่านี้ครับผม สวยงามครับลงยาเขียวเต็มเลยนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นยันพุทธซ้อนนะฮะ เลขโค้ดองค์นี้สองหกเจ็ดนะฮะ หนึ่งร้อยปีหลวงพ่อรวยปาสาทิโกครับวัดหนองบัวนะครับออกวัดหนองบัวครับรุ่นนี้ อ่า ออกวัดหนองบัวนะฮะมีสามเหรียญนะฮะมาแบ่งปัน มีสามเหรียญแบ่งปันนะฮะ นี่ก็จะเป็นลงยาแดงฮะ ลงยาแดงแพงสุดแต่ผมเอาราคาเท่ากันฮะสามารถยกไปได้เลยฮะ นี่ฮะ ลงยาน้ำเงินครับเงินแดงเขียวฮะ ให้ชมยาน้ำเงินฮะ และชมยาเขียวฮะ สวยๆฮะ ห้อยให้ ภรรยาได้แล้วก็ให้ลูกก็ได้นะฮะอืมเลี่ยมให้ลูกใส่ให้ภรรยาใส่นะฮะ องค์นี้เลขโค้ดนี่จะตอกด้านซ้ายนะองค์นี้ตอกด้านขวานะฮะ นี่ฮะ องค์นี้เลขโค้ดสักครู่นะฮะ สอง หกสามครับผมเลขโค้ดสองหกสามนะฮะ ยันบุษซ้อนด้านหลังยันสวยงามครับ อ่ะต่อไปฮะ ก็เป็นลงยาแดงครับ ลงยาแดงที่นี่ไม่แพงนะฮะ เบาๆฮะราคาเบาๆโอ้หล่นฮะต้องขออภัยครับ ลงยาแดงสวยงามครับลงยาแดงไม่ใช่ลงยาส้มนะครับลงยาแดงนะครับพี่ชาย นี่นะฮะ ลงยาแดงสวยๆงามๆแบบนี้เลยฮะ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับเลขโค้ดแปดสองสามครับผม อ่าสนใจสอบถามได้ครับแบบว่าทักมาได้ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เฟซไว้ให้ฮะ ต่อไปฮะเป็นพระผงฮะ เป็นพระผง รุ่นนี้ฮะ ปี สองห้าหก สองห้าหกหนึ่งนะฮะ ต้องขออภัยพูดผิดพระผงนะฮะ ราคาเบาๆครับ หลักสิบ แบ่งปันฮะ เพราะว่ามีรอยบิ่นนะฮะ มีรอยบิ่นนิดหน่อยฮะ ไม่นิดหน่อยละฮะ เยอะเลย นี่นะฮะ ไก่ เป็นไก่ เป็นไก่ด้านหลังนะฮะ ยันเต็มเลยพุทธซ้อนนามปะทะมะอาอุนะฮะ ข้างหลังจะต่อว่าวัตโกนะครับ นี่ แบ่งปันฮะ ใครสนใจทักมาได้ฮะ ต่อไปฮะ เป็นบูชาครูครับผม เป็นบาเอ่อบูชาครูเนื้อทองทิพย์ครับผม พร้อมเลี่ยมกรอบ แต่ไม่มีห่วงนะครับ เป็นเก็บผิวครับ นี่นะฮะ บูชาครูครับ ราคาหลักร้อยฮะ ไม่แพงฮะ เลขโค้ด หนึ่งศูนย์สี่เก้าเก้านะฮะ เลขโค้ดหนึ่งศูนย์สี่เก้าเก้านะครับ สวยงามครับ ที่ผมเคยรีวิวไปฮะ องค์นี้เลยฮะ ข้างหลังจะเป็นยันพุทธซ้อนนะ ยันนามาพะทะนะครับ นี่ เป็นทรงเลื่อนสมณศักดิ์เลยนะฮะ เป็นทรงคล้ายเลื่อนสมณศักดิ์เลยนะฮะ นี่นะ สวยงามครับ อ่า เป็นรายการต่อไปฮะ นี่ปีหกสี่นะพี่ชาย หกสี่ ต่อไปเป็นรายการแท้ทันฮะ เป็นรายการแท้ทันนะฮะ นี่ฮะ เป็นรายการแท้ทันนะฮะ เดี๋ยวผมเอามาออกมาในซีนครับ เก็บผิวอย่างดีครับผม นี่ฮะ นี่เป็นอายุวัฒนมงคล ปีสองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับผม แท้ทันฮะ อ่า แต่หลวงพ่อรวยไม่ได้ปลุกเสกนะฮะ แต่แท้ทันท่านครับผม นี่ครับ อายุวัฒนมงคลพิมพ์เสมาครับผม นี่ครับ สวยงามครับ ต่อไปเป็นอีกพิมพ์นะครับผม ต่อไปเป็นอีกพิมพ์นะครับ พิมพ์วงกลมนะครับผม พิมพ์ไข่ นี่ฮะ ราคาเบาๆฮะ แท้ทัน ตรงนี้จะตอกเลขเก้าหกนะครับ จะตอกเลขเก้าหกนะครับ เพราะว่าพระออกปีเก้าหกนะครับ หลวงพ่อท่านครบรอบ เก้าสิบหกปีนะครับ นี่ ตรงนี้จะตอกยันนะฮะ จมูกร้อยนะฮะ จมูกคมร้อย เป็นถุงเงินถุงทองด้านหลังนะฮะ เป็นไก่นะฮะ อ่า ปีหกศูนย์วัตโกนะฮะ อืม นามาปะทะนะครับยัน สวยงามครับ ถ้าใครสนใจรายการไหนก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้นะครับผม ราคาเบาๆครับ ไม่แพงเลยนะครับผม อาร์มวน Fc ก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ขอให้พี่ทุกท่าน บารมีหลวงพ่อรวยปาสาทิโก คุ้มครองภัย รวยๆเฮงเงินทองไหลมาเทมากันทุกท่านนะครับผม วันนี้อาร์มอุบล Fc ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ